พระคาถาภาวนาขอบุตร อุอาอา เมตตาสังฆัง ภาวนาข้อสิ่งของต่างๆแม้ถึงข้อลูกอันเป็นที่รัก ก็ให้แก่เรามิขัดเราเลย พระคาถาพญาเต่าเรือน นะสังสิโมภควานาเพนะโมพุทธายะ พระคาถาพญาเต่าเรือนนี้ใช้ได้108ประการดีนักเล พระคาถาหัวใจปะกะมึง มะนิมะนุ ทะนิมะสะนะสะ นะมะสะติ หัวใจพระปะกะมึงนี้ ถ้าจะสะกดคนให้เอามือลูบ ไหว้ทั้งสองข้างให้ภาวนาฮุกคาบ ถ้าเจอสุนัขดุให้เอามือปิดปากภาวนาพระคาถาบทนี้มิเห่าเลยดีนักเล พระคาถาพระโมคคัลลาอีกบทหนึ่ง สิริสิริพุทธเสโทสาริปุตโตปะทักขิโน คะลามะอัตเส โมคคัลลาโนปิรินชันโน อุปัตถุกัตยังสิริอานันโร ขีนาจะพุทธิสาสะนันทาปะริตะโนกัง อินทีโนเทวตารัก โนคักพรหมกา อัตตานิมิวะเต ปุตกังปุตโต สานิเม อาหิตภะเพเทวะยะคาชะสีกาพรหมะนวะสันติง พระคาถาบทนี้ใช้เสกน้ำมันหอมได้108ชนิดดีนักเล พระคาถาคุณเพ่นชุมตลาด นะมะพะทะอุกะสะนากูคือดอกบัวตัวกูคือองค์พระจันทร์กูจะเสกน้ำมันให้ท้าวเสน่ห์ให้พระอาเส้นรัก นะนะมะอะอุเมตตาโมตามห้า พุทธรักข้าท่าอ่อนใจยะยินดีจิตตังวา อุปะนังวา คันทังวา อุบาลีวา กุสาโกวา ปุริโสวา อัตถิโลวา ทานิโชวา มุทุจิตตัง ทิสวา มุขัง นิยัง มะมะยังยัง อินทะสิเนหา พรหมะสิเนหา ประสิทธิ ประสิทธิทัง มิตตะโต มิตตะวัง โอมละรวย มหาละรวย อุเมตตา จะมหาราชา สัพพะสิเนหา คะปุสิกา สัพพะสุขัง สัพพะลาภัง สัพพะโลกัง วินาศสันติ พระคาถาบทนี้ใช้เสกขี้ผึ้งสี่ปาก เสกแป้งหอม น้ำมันหอม เสกผ้านุ่งห่มเป็นเสน่ห์แก่ท้าวพระยาเสนาอำมาตย์และคนทั้งหลายดีนักแล